ผม เช้านี้ที่สกลนคร เสน่ห์อิ่มบุญสุ นำสิ่งดีๆ มีสาระและมีประโยชน์มาสู่พี่สู่น้องเบิ่งคือเก่าเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือสมุนไพรอยู่ข้างหน้าผมนี่ ผมถือให้เบิ่งนี่ นี่คือผลของเพิ่น นี่คือผลของต้นโคคลาน สมุนไพรโคคลานเฮ็ดหยังได้ ซ่อยหยังได้ มีประโยชน์หยัง เหมาะสำหรับกับท่านที่อ่อนเปลี้ยเพลียแรง เหมาะสำหรับกับท่านที่ขาอ่อน เหมาะสำหรับกับท่านที่ปวดเส้นปวดเอ็นปวดเมื่อยตามร่างกายนะพี่น้องเนาะ นี่คือผลของเพิ่นนะพี่น้องเด้อ ใบของเพิ่นก็เป็นลักษณะนี้พี่น้องนี่ ใบของเพิ่นก็ได้พี่น้อง เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งต้นเพิ่นเด้อ ผมจะพาเบิ่งผลมันก่อน แล้วก็จะซีกให้เบิ่งพี่น้องว่าข้างในเพิ่นมีหยังบ่ ข้างในของเพิ่นนี่พี่น้อง เป็นโป่งนะพี่น้องเด้อ โป่ง โป่ง แต่เม็ดของเพิ่นได้มีบ่ มีครับผม แต่น้อยนิดพี่น้อง นี่ มีแต่น้อยนิดพี่น้อง เม็ดของเพิ่นนี่ เห็นบ่ครับพี่น้อง น้อยๆ อันนี้แหละครับผมที่เพิ่นจะขยายพันธุ์ แต่ส่วนมากของเพิ่นใหญ่แต่เม็ดน้อย เขาเรียกต้นโคคลาน สมุนไพรโคคลาน ที่จะสามารถซ่อยแก้อ่อนเปลี้ยเพลียแรง ซ่อยเสริมสร้างร่างกาย เดี๋ยวผมจะพาพี่พาน้องเบิ่งลำต้นของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ ผมลำต้นของต้นโคคลานจะเป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ จะเป็นร่องแบบนี้เด้อพี่น้องเด้อ ทุกต้นพี่น้อง ถ้าเป็นร่องๆแบบนี้ คล้ายๆมันจะขาด คล้ายๆมันจะแตก มันบ่แตกนี่ จะเป็นร่องทุกอันพี่น้องเอ้ย ต้นโคคลานเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาแก่นของเพิ่นเลยพี่น้องเอ้ย ต้มอยู่ ต้มกิน เหมาะสำหรับท่านที่ขาอ่อนแรง หรือบ้านผมเรียกต้นขาลอย เหมาะสำหรับคนที่ขาอ่อนแรง ขาลอย ขาบ่มีแฮงย่าง สมัยก่อนขาอ่อนแรง เพิ่นก็ตัดต้นอันนี้ไปต้มอยู่ต้มกิน จะเฮ็ดให้กล้ามเนื้อเฮาดีขึ้น จะเฮ็ดให้กล้ามเนื้อมีกำลังขึ้น เฉพาะสมุนไพรนี้เพิ่นสามารถซ่อยได้นะพี่น้องเนาะ เดี๋ยวผมจะพาเบิ่งใบของเพิ่น เบิ่งหมากของเพิ่นพี่น้อง นี่ นี่ใบของเพิ่นพี่น้องนี่ เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ ใบเพิ่นเบิ่งดีๆพี่น้อง ใบสากๆจักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ สากๆคล้ายๆกำมะหยี่นิดๆพี่น้องเอ้ย แต่สังเกตเบิ่งหมากเพิ่น ผลของเพิ่น เป็นลักษณะนี้ เขาเรียกสมุนไพรโคคลาน แก้ปวดเส้น แก้ปวดเอ็น แก้ปวดเมื่อยตามร่างกาย เดี๋ยวผมจะพาพี่ไปเบิ่งสมุนไพรตัวนั้น นี่ลำต้นของเพิ่นพี่น้องเนี่ย ต้นใหญ่ของเพิ่น เป็นลักษณะนี้เด้อพี่น้องเด้อ เพิ่นยังสามารถซ่อยแก้ไข้ แก้ไข้มาลาเรีย แก้น้ำเหลืองเสียเด้อพี่น้องเด้อ ตัดเอาไปเลยพี่น้อง ประมาณ 1 กำมือของท่าน ตัดต้มอยู่ต้มกิน แก้น้ำเหลืองเสีย ซอยป้องกันมะเร็งพี่น้อง ไผเป็นมะเร็ง ให้หาต้มอยู่ต้มกินนะพี่น้องเด้อ เพิ่นสามารถซอยแก้มะเร็งได้พร้อม แก้ไข้ ไข้มาลาเรียพี่น้อง ต้มกินเลย ที่แน่ๆ หลักๆ ซอยแก้กล้ามเนื้ออ่อนแรง เฉพาะแข้งขาอ่อนแรง แข้งขาบ่มีกำลัง ที่บ้านผมเรียกขาเปี้ยขาล่อยหั่นแหละพี่น้องเอ้ย ต้มตัวนี้ได้กินนะพี่น้องเด้อ ให้ท่านจำดีๆ พี่น้อง ใบของเพิ่นก็ลักษณะนี้ จำดีๆ ใบของเพิ่นก็ได้ เฉพาะแข้งขาอ่อนเปลี้ยเพลียแรง แข้งขาบ่มีกำลัง กินไปสักระยะเด้อพี่น้องเด้อ จะเฮ็ดให้ร่างกายท่านดีขึ้น ที่แน่ๆ หลักๆ ให้สังเกตเบิ่งร่องของเพิ่นนี่ละ ถ้าบ่มีร่องนี้ ถือว่าบ่แม่นต้นโคคลานนะพี่น้องเด้อ หรืออาจจะเป็นสมุนไพรอื่น เอาคลิปนี้ก่อนกินก่อนใช้ก็อย่าพาเชื่อผมเด้อพี่น้องเด้อ ให้ศึกษาดีๆ ก่อนพี่น้องจั่งกิน เพราะบางคนแพ้สมุนไพร บางคนก็บ่แพ้ บางคนกินแล้วก็หายเลย บางคนกินแล้วก็หายซ่า แล้วแต่ร่างกายของคน กินแล้วให้อยู่ดีมีแฮง อย่าเจ็บอย่าไข้ สุขภาพแข็งแรงทุกท่านครับผม ขอบคุณครับผม